ฮัลโหลลูกหลาเป็นจังได เป็นจังไดแน่ลูกสงกรานต์ปีนี้สิได้ขึ้นมาหาแม่บ่เนี่ย
ครับครับแม่ ผมจองตั๋วรถทัวร์ไว้เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้สว่าแน่ แม่เราคิดฮอดบักหลาบักหลายแล้วเนี่ยปีใหม่ก็บ่ได้พ้อกันสงกรานต์ก็สิบ่ได้พ้อกัน ย้อน โควิดโคดากนี่ล่ะ จักปานใดมันสิหมดสิซาดอก แล้วหมอบักหลาอยู่ล่ะ เป็นจังได มีคนติดหลายบ่
ก็หลายอยู่เดะแม่ ช่วงเนี้ยกำลังระบาดหนักเลย
จังไดบักหลาก็ดูแลตัวเองเด้อ แม่เป็นห่วง
ครับผม แม่ก็ดูแลเจ้าของแหน่เด้อ แล้วเซาปวดหลังไปล่ะ
นับแต่มื้อมันสิเจ็บแห้งแล้วลูกปวดหลังก็ได้ ลูกไปไสมาไสก็ลำบากจักปานใดแล้วมันสิเศร้าให้แม่
เดี๋ยว ผมสิซื้อยาตัวหนึ่งไปฝากเด้อแม่ ไผกินเพิ่นก็ว่าดี ให้แม่ลองกินเบิ่ง ห่าสิอาการดีขึ้น
ครับ ขอบใจหลายเด้อลูก เดินทางปลอดภัยเด้อ
กระเป๋าหนึ่งใบกับเงินแม่ให้อีกสี่ร้อยเข้าเมืองฝันเพื่อวันคอยผู้บ่าวสำน้อยเข้ามาขายแหงอายุสิบห้าก็จากบ้านมาเพราะนาแห้งแล้งเข้ามาประชันขันแข่งขายแห้งเพื่อแลกเงินตรา
คือนั่งยิ้มอยู่ผู้เดียวล่ะยายถือเลขติ
คักก็ถือเลข บักหลาข่อยโทรมาว่าสงกรานต์สิขึ้นมาหามันว่าสิมาหาแม่สงกรานต์
เอาติแล้วมันเฮ็ดงานอยู่ไสล่ะ
อยู่กรุงเทพ
เอา อยู่กรุงเทพวะเตี้ย มันอยู่ในกลุ่มเสี่ยงตอนนั้นเจ้าได้เบิ่งข่าวบ่เดี๋ยวเนี่ยคนกรุงเทพนะเขาติดโควิดกันบักหลายนึง ล่าสุดไปติดอยู่ ผับอีหยังดอกคิดสตอกคิดสตันอีหยังจักอย่างนี่นะแถวแถวท้องรอหั่นนะ บ่แม่นลูกเจ้าติดนำเขาแล้วติ
มันสิติดจังไดลูกข่อยไปเฮ็ดงาน
สิไปฮู้ได้จังใดว่ามันบ่ติดหั่นนะ มันบ่ได้แสดงอาการง่ายๆเด้เจ้าโทรไปบอกมันเลยอย่าสะให้มันกลับมา
เอา บ่ให้มาจังไดลูกข่อยซื้อตั๋วรถทัวร์แล้ว
นั่น คือรถทัวร์มาอีกต่างหากย้อนมีแต่คนเห็นแก่โตจังซี่ล่ะโควิดมันก็เลยกระจายไปทั่วหั่นน่ะคิดแต่ว่าบ่ติดบ่ติดถ้าเกิดมันติดขึ้นมาน่ะสิเฮ็ดจังใดก็มายากผู้อื่นอีกฮู้จักบ่ความรับผิดชอบต่อสังคมหั่นน่ะ เป็นหยังคือบ่กักโตเจ้าของสิแล่นกลับมาหาสิแตกอีหยังดอก เห็นแก่โตบักคักเจ้าโทรไปบอกมันเลยอย่าให้มันกลับมา
เอาจังสั่นติ
เออ เจ้าฟ้าวโทรไปบอกมันเลยบ่ต้องให้มันมาให้มันกักโตอยู่พุ่นล่ะกลับมากับมันตีไทบ้านไทเมืองไทบ้านไทเมืองบ่มีผู้ใดเขาต้อนรับดอกโตเชื้อโรคชัดๆนะ
กระเป๋าหนึ่งใบกับเงินแม่ให้อีกสี่ร้อยเข้าเมืองฝันเพื่อวัน
ฮัลโหลฮัลโหลลูก
ครับแม่
บักลา บักลาว่าสิกลับมาหาแม่น่ะบ่ต้องกลับมาดอกเด้อ คนแถวนี้เพิ่นย้านเฮา เอาไว้หลังสงกรานต์แล้วโควิดซาจังขึ้นมาหาแม่เด้อลูกเด้อ
เอาจั่งซั้นก็ได้ครับ ถ้าซั้น ผมสิฝากยาไปให้แม่เด้อ คิดฮอดแม่เด้อครับ
แม่ก็คิดฮอดบักหลาคือกัน แต่เฮาก็ต้องเข้าใจเด้อลูกคันเฮาเป็นอิหยังขึ้นไปอีหลี เพิ่นก็สิว่าเฮาเดี๋ยวก็จั่งพ้อกัน ช่วงนี้น่ะบักหลาไปไสก็ระวังเนื้อระวังตัวเด้อลูกเด้อ
ครับแม่ ผมรักแม่เด้อครับ
ครับ
มายังอยู่เมืองหลวง แม่อย่าได้คอยเป็นห่วงลูกมาเพื่อทวงสิทธิ์จากความจน สิจำคำแม่เว้าให้ลูกอดเอาเด้อลายา
ปีใหม่ก็บ่ได้เห็นลูกสงกรานต์ก็บ่ได้เห็นลูกคือเก่า ยากนำแต่โควิดโควอยโควิดโคดากจั่งนี้ล่ะ
ได้เงินจากก่อนแล้วลูกสิย้อนไปพร้อมฝันปีนี้คงบ่ได้กลับบ้านลูกขอสู้งานยังไม่ อ่อนแอ เอาไว้ปีหน้าสิบสองสิงหาพุนเด้อแม่สิหอบเอาฝันบ่ยอมแพ้ ไปก้มกราบแม่บนตักที่ คอย
คุณผู้ชมครับตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามาแล้วนะฮะ เก้าร้อยหกสิบเจ็ด รายครับแล้วคุณผู้ชมลองดูตัวเลขของคนป่วยผ่านทางระบบเฝ้าระวังและบริการก็คือเดินเข้าไปตรวจตามโรงพยาบาล
ค่ะ
เจอห้าร้อยกว่าคนเชิงรุกสี่ร้อยกว่าคนตัวเลขนี่คู่
ยาย มีพัสดุมาส่งจ้า
พัสดุอีหยังอะลูกบ่ได้ไปเล่นน้ำสงกรานต์ติ
โอ้ยบ่มีผู้ใดเล่นเลยยาย เขาย้านโควิด นี่พัสดุอีหล่ามาให้
นี่ล่ะไปเฮือนผู้ใหญ่บ้านมาบ่
แม่นจ้า อั่น เพิ่นก็เลยฝากกล่องพัสดุมาให้ยายนี่ล่ะ ลูกชายส่งหยังมาให้น้อ
มันว่ามันสิฝากยาดีมาให้แม่ มันบ่ได้มาสงกรานต์เอาลองเปิดให้ยายเบิ่งดู
ไส ยาอิหยังมานี่แพรสิเปิดให้ อุ๊ย ยามังกรดำตัวนี้ ตัวนี้นะยายหนูก็กินคือกัน
กินแล้วมันดีบ่ล่ะ
ดีจ้ะยาย ยายหนูน่ะเทิงปวดแข้งปวดขา ปวดหลังปวดแอว <coughs> เลากินบ่โดนนะตอนนี้นะเลาก็เซาแล้ว <coughs> ตอนนี้น่ะย่างไปไสก็สะดวกสบาย <coughs> บ่จ่มเจ็บจ่มปวดอีกจักเทื่อ
โอ้ก็ย้อนบักแสงมันไปซื้อมาให้แม่ล่ะแม่มันยาดีตัวนี่ เอาขอบใจหลายๆเด้อ
แพร กลับบ้านได้แล้วลูก มามามา
ยายหนูกลับก่อนเด้อ อีแม่เลาเอิ้นแล้ว
เอาเดี๋ยวยายก็จะไปหาน้ำมากินยาจะได้เศร้าเจ็บเศร้าปวดจักเทื่อ ขอบใจหลายๆเด้อ
จ้า
เดี๋ยวยายก็จะไปเอาน้ำมากิน ถ้ามันดีลูกไส้หลาข่อย ซื้อยามาให้แม่กินบัดนี้ละบัดจะได้เศร้าเจ็บเศร้าปวด
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อ บ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสู่บาดยางอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่เพิ่นคิดนำ นะคุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอก
ฮัลโหล ละ
แม่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมกลับบ้านแล้วเด้อครับ ผมกักตัวครบแล้ว เดี๋ยวผมรีบกลับไปหา
ปลอดภัยอีหลีบ่ล่ะลูก ฟ้าวมาเด้อ แม่คิดฮอด
ครับ แล้วแม่กินยาไปนี่ เป็นจั่งใดแม่ ไคแหน่ขึ้นบ่
ก็ไข้ขึ้นอยู่แหละลูกไข้ขึ้นหลายเติบพุ่นละ <coughs> บ่เจ็บบ่ปวดคือแต่ก่อน
นั่นล่ะแม่ กินไปเรื่อยเรื่อยเดี๋ยวก็เซา แล้วแม่เป็นหยังนี่ เสียงคือเป็นแปลกแปลก
โอ้ จักแม่เป็นหยัง คือมันไปเฮ็ดเวียกตากแดดโพดดุ เป็นไข้มาสองสามมื้อแล้ว
นั่นล่ะบอกแล้วว่าอย่าเฮ็ดเวียกตากแดดหลาย ให้คนพาไปหาหมอเด้อแม่ เดี๋ยวผมกลับบ้านไปหา
ครับดูแลเจ้าของเด้อล่ะลูกเด้อ
แม่เอ้ยมาเด้อ กินข้าว อย่าปล่อยจนเห็นดงศพจังลังเด้อน้ำตาข้าแต่ก่อนแต่เกียตอนแม่อยู่นำบ่เคยเป่าเคยป้อนดูแลตอนเพิ่นป่วยขาดแม่มื้อนี้ลูกพันอยากเฮ็ดน้ำอีแม่ลูกอยากเฮ็ดน้ำ คือทอดเด้แม่อยู่หม่องใดลูกอยากตอบแทนพระคุณอีแม่หายังเทียมทอบ่ได้ดอกเด้อ ยกมือใส่หัวขอโทษสุอย่างที่ลูกเคย
บักแสง
เอ้า อ้ายสวัสดีครับ
มึงกลับมาแต่ตอนใด
มาฮอดว่างหั้นนี่ครับ
มึงกลับมาก็ดีแล้ว ไป กูสิพามึงไปหาแม่
เอ้า เลาอยู่ไสอ้าย
เพิ่นอยู่โรงพยาบาล
เลาเป็นหยังโรงบาล
มึงทันได้รู้ข่าวติ แม่มึงติดโควิด
เลาไปติดมานำไผอ้าย
เพิ่นไปติดมานำอีแพร ซึ่งอีแพรเนี่ยไปเที่ยวร้านเหล้า แล้วมันก็ติดมาแบบบ่รู้ตัว ตอนเนี้ย คนรอบตัวอีแพร ต้องไปรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลเบิดแล้ว
แล้วแม่ผมล่ะอ้าย แม่ผมเป็นจั่งใด
แสง แม่โตเลาเฒ่าแล้ว เพิ่นเจ็บออดๆแอดๆ ร่างกายบ่ค่อยแข็งแรง หมอโทรมาบอกอ้ายว่า แม่โตเสียแล้ว เนี่ย อ้ายก็มานำหาคน ไปเอาศพแม่โต มาเฮ็ดพิธี
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อ
คือบ่มีไผบอกผมเลย
บ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสู่บาดยางอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่เพิ่นคิดนำคุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกห่างภูเขาเฝ้าตอบ
บ่มีไผโทรบอกผมเลย มันบ่มีไผอยากให้เกิดขึ้นดอกน้อง อ้ายสิโทรไปบอกโตแล้ว แต่อ้ายติดต่อบ่ได้
ฮัลโหลลูกหลาเป็นจั่งใด
แทนผู้เฒ่าก่อนเจ้าสิบ่ทันสายจังเฮาตอนนี้ที่ยังแต่พอขาดแม่
เป็นจั่งใดแน่ลูกสงกรานต์ปีนี้สิได้ขึ้นมาหาแม่บ่เนี่ย
มีสุอย่างแผดแพ้แต่ขาดผู้ซื่นส
โอ้ สว่าแน่ แม่ละคิดฮอดบักหลาบักหลายแล้วเด้อปีใหม่ก็บ่ได้พ้อกันสงกรานต์ก็สิบ่ได้พ้อกัน
ม ลูกอยากให้แม่ซื่นส มคือทอดเด้
ย้อน โควิดโคดากนี่ล่ะ
แม่อยู่หมองใด
จักปานใดมันสิหมดสิซาดอก
ลูกอยากตอบแท
แล้วหม้องบักหลาอยู่ล่ะ
นพระคุณ
เป็นจั่งใด
อีแม่ หายังเทียมทอบ่ได้
จั่งใดบักหลาก็ดูแลตัวเองเด้อ
ดอกเด้ อยกมือใส่หัวขอโทษสุอย่างที่ลูกเค
แม่เป็นห่วง ครับ ขอบใจหลายเด้อลูก
ยเฮ็ด
เดินทางปลอดภัยเด้
ให้แม่
อ
เสียใจ เสื้อผ้าจนเก่าลูกบ่เคยเปลี่ ยนซื้อให้แม่ใส่ แนวอยู่แนวอยากที่เจ้าจมหา มื้อนี้ได้ปักธูปเอิ้นใส่ แม่เอ๋ยมาเด้อกินข้าว อย่าปล่อยจนเห็นโลงศพจังลังเด้อน้ำตาข้าแต่